จังเม็นี่ดีป่ะเลยแต่เห็นแต่บใจ่ปนับสับสิฝ้ายู่แล้วคนบ้านถู่แล้วนับาิเนาะแล้วอยู่บ้ามันบ้านเแลคนอย่นะเบเข่ามาเ่าบ้านนี่บ้านเนี่ยนไปเงอนบุเคยหนึ่งเข่ามาือเาไปเนเข่า ได้เลยเน้วก de ินว่าได้มาแล้วได้พได้เม็ดทูชามันกินก้ามเที่ยงฮะข้าวคนนี้เดี๋ยวคอยเต้นแล้วมันให้กินข้าวเช้าหรือว่าดางไพ่อยู่ดี๋ยนีเพือนบุได้เคยหนึ่งเข่ามาที่บันหนึ่งเข่าโคตระเรือนชาวใบเพชเช่นหนึ่งเข่าแล้วยังหาจุงไพ่มันติดกันจะทอส่งด สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องบัดสุูบสุคนบัดสมองสุดบอนพี่น้องมื้อนี้อยู่บาลีเที่ยวเต่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลีก็อยู่ที่บ่อเจาะน้ำของไอเทิดกัฮหอนมือยามดีแล้วพี่น้องบ่มีน้ำบัดสุดท้ายวะต,กกตกักกระ่งสิตักบ่ทันกระพุ้ยกระมีอันเดียวก็เลยไปแล่นไปหาท่านในบ้านเพิ่นเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบใจท่านในบ้านนําที่เพิ่นเมตตาเนอกจากซอยเรือแน่เฮาก็สิมีน้ําใจให้เพิ่นอยู่พี่น้องจักเล็กจักหน่อย่ะจกักนั่นบว่ายืมแล้วก็เซาแน่แหละ จักเพิ่นเครื่องยนต์ว่าซั่นซะยืมจักเพิ <|ja|> ่นมาดูดเอาน้ําน้ํากัน้ําเพิ่นเนาะจักกับจักเพิ่นสิให้เงินเพิ่นจักเล็กจักน้อยพอได้ซื้อเอ็มร้อยกินคือว่าแหละเนาะเบาลีได้งบมา9,000คือว่าพี่น้องเนาะเจ้าน้ํานี่7,000ก็ยังดีได้พี่น้องเนาะเจ้าน้ํา7,000ล่ะนั่นเนาะจังไดก็ขอขอบคุณขุแม่นันิริหลายๆเด้อเนาะเบาลีก็เฮ็ดให้เต็มที่กับทีมงานเนาะาโอเคเนาะไปไปเบิ่งนํา Sự em loại mãi lập bằng những kín cho nó ở ngoài trên sáng, vậy sáng cho lắm giữa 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 lắm บอกให้ได e uh, uh, ้จะกินเนาะได้จะให้เรากินเนาะเดีจักดูหน้ามอะไบานี่ะอ๋อทีเดียเอาจักแมหี้าง้เรื่อแต่เห็ดแต่บัาใจก็ ไปถึแล้วน้แ้วต่ับาเนาะไมไเรวอยวัดมันีาง้นง้บเยข่ามานนบ้านเนี่ยาบเงนบุกเคยนึงเขามาเพื่อเข่าใบได้นี่เข่าได้เลยกินไอ้วัดได้มาแล้วไอยเพรได้เนรูางมนกินก้มเพียงฮะ่าหได้นิคอใเ้วท่านได้กินข่าเช้า มาว่างไพ่อยู่ดีดี้หมเพื่อนหมดเลยคืนหนึ่งเข่าผมมาพี่เป็นหนึ่งเข่าโคตรเจรอนชาวใบเพ็ดเช่นเต็นหนึ่งเข่าแล้วยังหายจุงไพ่มันติดกันก็คลิปเขาไลายๆเอาไป เราไม oui, ่ต้องทำอะไทำอะไรทำนี่ยนะเป็นเช้าเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมไปดิบดีว่าใช่เนาะให้ให้ให้กันละให้เดียวใช่ตอนนี้ไข่ไปดิบดีเนาะใช้เยอะให้ไปแค่ วัดไปบึงวิธีติดเดีย๋ยว้เจ้าไปบงก็ได้อยู่น้ำนะกเยอแเพราะมันก็แบบัจ้ารักเจ้าดูน้ำเลยวะกนนเก็บูน้าน้เพือนะเจ้าเืเจ้เือเลยว่ะเ,เ,เราไปหาปลาเลยนี่นะนี<อ>้เออเสรตวเใช้เสร็จพ้นก่อนเนาะ บ้าาปุมีา่มไปบเาแลว้อมต่ไหนขอปนนะไม้องเปลี่ยนยาพุ่บ้าาพุ่มใสลเลยอางน้ำเขามีแต่นุ่มไวรุ่นนะาแต่นีนะปากทางบ้านเานี่ปทางบ้านเทานี่นชายเลยด่าไว้ก็ได้ไปคนบาไก

บริการทีทีมนี่แหละเข็นรถแล้วจอดอยู่เลยเลยเอ้าดงไว้บ่อเลยนะอ๋อดงแห้งอะไรมาต่อมันจะได้หาแล้วมันบริได้หามบาได้หา มิตาว่าเขาแล้วงานแล้งยังกะเอาน้ำใจให้เพื่อนเล็กจักน่อยแล้วเขาตามเขาว่าก็เงินหาเพื่อนต่างเพื่อนช่วยเพื่อนหารถครั้งเพื่อนเลยหารถเฮงเลย โอ้ตอนนี้ใส่สั่นมันจะมาเกระตูดมอีกจนเมต้นกรตรมนมย่ี่้ั่กันคูไว้ขับโตขับขับใต้ขับใต้ักนตัวกเอาามันก็ไรักปเชียวเลมันเต็มแล้วกันนะเต็มแล้วก็ดับเลเยน้วลยน่สงใดิใครเนี่ยแต่มีนายบ้านใจดี อนาี่มบาีมีน้ำบนนี้นี่นะเราอยามาเลยบุมีบนไนโอ้โหแ้วมันใกล้พอูแเจ้าเลยนะใกล้ด่นเนาอ้ยาใกล้กวจัวะน่ยาง้นเได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันบุมีน้ำเนาะบนหาบนนี้น้ำวนี่มกเียบอ๊อมาตัดนี่ไปอ มันเต็มนะแล่นไป็มอดมันเต็มนะแล่นไป็มอดแล้วติดูจั๊กแล้วมะวลุติติดอูสบายดีเด้ออูแล้วจักมาแบบนี้คนจะโมเป็นนะรุ่นควายนี่เป็นน่าดายในนี่มันบัเพจจักผึ่นนี่เนาะมัต้องห่วงตรงนั้นฮะชื่อจักเป็นมากบ่อย่านั่งมาเป็นไส้หนิแล้วขะนั่งเนไ้ขะนั่งเน่ยคนจีราจะหมากับท่านหน่วยหนึ่งนี่ขอบปปฏิบัติเจ้าเด็กๆนะเด็กไว้แค่นี่ฮะ มาหนึ่งเข้าไว้แบบว่าเจ้าน่ะเจ้าเจ้าหนึ่งเข้าน่ะมันบุันลูกเลยข้างไว้ข้างมั้บันลุกนึงเข้าหนึ่งข้าไหสานึ่งเข้าคนคยหนึ่งเข้าให้หนึ่งเข้าเเห็นนีเดนี่ไปเอากระดาขามาเหรอ ช่างกับมาอยู่ไหแ่ม้ามาเข้านะมาอยู่ออพอดลยช่างพอพอไหนบ่บอช่างเพ้นกับมานอทำนนี่ไ้ข่มาเมื่อนี้นะแล่อเข้าไข่อยู่ตวมก่อนทำช่าง่อนเถิดช่างอามาเขากับบ่มาพอี่นเนมาอยู่แล้วไบได้ใบใช้นึ่งเข้าก้มคนกได้เคยนึงเข้าอ้าหนึ่งับโอ้ยใจน้องชาวเด้ยาให้แล้ยังให้แล้ว

lúc họ chào những em nhắm như thế này mmmm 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 là mmmm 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 đây mmmm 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 mmmm

ออดีดีดีมาหนึ่งหนึ่งเว็นเลยเนาะเจ้าจะกินตอนเช้าแล้วเปล่าเดนนี่ฮะกินข้าวปออีแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยากกินนะน้อยเอดโอ้ท่านได้กินข้าวเช้าได้เงาท่านได้กินข้าวเช้ากับเฮียบอสนี่ะฮะลูกแค่กินแล้วแล้ว่นนะติดเป็นอยู่วะเอ็งติดจังติดจักน่ะเป็นสบายดีเป็นมุตโตหัวขอม่อไปคอยก็ได้เพื่อนจะคอยได้กินรับซีดรับงัวเฮียบอสเอาเงินค่าเป็ดมาคอยแล้วส์ เพื่อนเพชรไหนไหลขับเป็นเรื่องที่รูว่าเป็่ปนที่ด่เตี้ยโอ้มันลุยแล้วแมนมันลุยแล้วเนาะมันลุยแล้วอ่ะนี่เจ้าซื้อมันเข้าป่าแล้วเพชรนั่นเป็รพอตายมันรุดไปแล้วเออพอแพทย์บริสุทธิเลยเอาไปตั้งตั้งกล้องไว้นั่งล้มกันบ่แมนเกียร์ไปตั้งกล้องกันนะวุ่นไปนั่งอย่าุ่นนับไปไม่เสียเชิ่อมาซอยเลยบ่ ว้าวว้าวเหลวอ่ะหนึ่งเข่าซุปคนกว่า้าวว้า้าได้หนึ่งเข่านะในใจพี่นะอยู่วอร์รรถคุณแล้วใส่น้ำแข็งไว้เจอาใส่น้ำแข็งไว้ไม่เอาได้หน่ใส่น้ำแข็งนะมันมันจะอุบเนาะมันจะอุบอ่าไปยเสเบิรงมาหมดยังติ่งอยู่ได้ชินนแตความดินนะเจ้าชื่อจักล้อเนี่ยฮะยังติ่งเลยอยู่บัสเงินพันกว่าบาทซื้อจักล้อเอาล้อส่งล้อปลป่ะไปไปสามลเจ้าว่าจะบีตู่เจ้าหรือว่าว่า เปิดพันกว่าบาทเจ้าว่ารถทั้งภาคทั้งยังวันนี้ขวนักทานไหนไหนไปน้ำกันนี่ก็ชุดนี้ตูวสามโล่ใบเฮ้เนาะพี่แล้วทางหยาดแล้วก็ข้าวคั่วหัวหอมดิชื่อว่าข้าวคั่วชื่อเบิดอเธอแล้วเออหัวมืดได้เราดีมือนกันเลยเจ้ามาแบ่งมามือนกันมืด บอดีชื่อวันนะบ้าบอสนี่ล้วหมักลาบงัวแฮงจนชื่อเองคอยว่าจะไปบอชื่อแล้วแล้วชื่อเองแม่นชื่อเองกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพุ่นแล้วเมีนบ๊อบเมียนเป็นละลายกินเลยนะด้วยแต่เผื่อแห้งเขามันก็ได้ต้มมีแล้วต้มมีแบบนี้อะไต้มมีทั้งอย่างนะเนาะตัวต้มมีคิดว่าบอไซค์ใครก็แซบนั่นี่ฮะการอาจจะพอที่บ้านนะชื่อคือได้เธอคอยชื่อคือได้แสนชี่ใครล่ะคอยชื่อแห่งได้แสนหกตลาดแรง มันอิดตามผู้ขายคือกันเนาะอิดตามความโลอได้ความโลดได้โลดนี่เป็นการขายซื้อเนาก็แสดงว่าคุณนี้บอล่อยจากนี่บอล่อยจากนี้ได้แสนจีเดียโอนได้แสนหกแขงบอล่อยเลยี่วาหร่อใส่ความรอหลายว่าหรืออะไล่อลายรอลายอะไรขาวแทงไนี่ตื้อมาอีกตู่เนาะตื้อมาอีกตัวกายหักสาม สามโลกับสามกั๊มโลเครื่องใหม่เลยใหญ่ดีอะลีนาะกเคื่องใหม่ตึ้มวันนี้เราไว้เพื่อช่างกินเลยเอาชื่อมาเพื่อช่างแม่สามโลข้างคนขวาย่องไปยังมาเอาลูกเอาอันนี้เมื่อเมื่อซิมตั้นอีกเครื่องหนึ่งให้ย้อนอีกเครื่องหนึ่งให้มาซิมตอนมักใหญ่งัวเผาโอ้โได้ติดตั้งหาบเผาโอ้โหได้ป่านหัวเผาแบบติดหนังบหัวเผากัมีหัวเผากับมีให้มาซิมแน่นอนอะไรหัวเผาเลยให้มาซิม นี่ละอันช่างน่างสั่งต้อน้ำเพิ่มาแล้วพี่น้องตกลงกันในราคาเจ็ดพันได้กลับไปกาง่ายๆซะไปหาเครื่องดูหน้ามาอีกเนาะอันซื้อซาหารอยบาทกับว่ากลับไปเนาะคือลอยให้เพื่อนกินต่ตางหาเพื่อนเพื่อนก็เป็นผู้ใจดีอยู่ในบ้านอยากซอยเหลือน้องกระนองเล่าได้พี่น้องเลยน้องกระนองเพื่อนเนาะเลยรเนี้ยน้องกระนองเพื่อนของชาแม่เพื่อนกันใช่ เพิ <ti> <tr> <ories> <quarto> ่นว่าให้เอามันบ่รอดเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเคยเจาะขอบคุณขอบคุณทางแม่นั้นสิริหลายๆเด้อจังได๋ก็ได้ทางเบาลิกับทีมงานนี่ก็บ่ฮู้แนวสิขอบคุณเพิ่นด้วกันที่ให้งานให้งานทําเนาะ ทาัง,งานทำทั้งนั้นแหละบุ๋มเนว่าธรรมดาดอกขาวเขาบัได้มีงานเห็เดบันนได้นั่นกับพี่ชื่อบัได้เนาะอย่างไรก็ได้เอาโอเคสำหรับคลิปนี้บัวได้ติดต่อตัวกันเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพีา่น้องเป็นกำลังใจให้บาวไดิทำทีมงานคือเก่าคือเดิมเนาะโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง